สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Final Fantasy สิบสี่ นะครับในวันนี้นะครับเรื่องที่ผมจะมาพูดถึงนั้นก็คือเรื่องของการตั้งค่า Setting ในเกมนี้นะครับ Final สิบสี่ เกมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมเลยนะครับที่มีระบบการตั้งค่าและ Setting ที่ค่อนข้าง confuse แล้วก็เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนี่ยอาจจะงงๆกับตัวการ Setting นะครับวันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับว่าเราเนี่ยควรจะ Setting ยังไงทำให้เราได้เล่นเกมได้สนุกขึ้นนั่นเองนะครับหน้าจอการ Setting หลักๆนะครับของเราเนี่ยจะมีด้วยกัน สอง แบบด้วยกันนะครับก็คือ Character Configuration นะครับหนึ่งอันและอีก หนึ่ง อันก็คือ System Configuration นะครับซึ่งทางฝั่งของตัว System Configuration เนี่ยมันหมายถึงการ System ของตัวเกมนะครับเป็นระบบ System เบื้องหลังต่างๆเลยเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับเสียงเกี่ยวกับการทำงานของตัวระบบคอมพิวเตอร์ของเราครับส่วนทางฝั่งของ Character Configuration เนี่ยมันจะเป็นการ Setting เกี่ยวกับการเล่นเกมของเรานะครับหรือว่าก็คือเกม Setting นั่นเองนะครับเราอยากเห็นอะไร ยู ไอ เป็นยังไงนะครับโอเคเรามาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่านะครับทางฝั่งของ System Configuration นะครับ ถ้าเราเปิดขึ้นมานะครับที่หน้าจอแรกนะครับของ System Configuration เนี่ยอันแรกก็คือ Display Setting นะครับ Display Setting ก็เหมือนกับเกมทั่วไปเลยครับผมจะเป็นการจัดเกี่ยวกับหน้าจอนะครับว่าหน้าจอของเราเนี่ยมันจะให้โชว์อะไรยังไงบ้างนะครับเราจะเล่นเป็น Full เอช ดี นะครับหรือว่าจะเป็น โฟร์ เค ก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนตรง Screen Mode เนี่ยมันก็จะสามารถเลือกได้ สาม แบบนะครับก็คือเป็น Window Mode เป็น Borderless Mode นะครับหรือว่าเป็น Full Screen ของผมก็เลือกเป็น Full Screen เอาไว้ต่อมานะครับก็คือ resolution นะครับหรือว่าความละเอียดหน้าจอของเรา อันนี้ผมก็แนะนำว่าให้เลือกตามขนาดหน้าจอของเรานะครับว่าจอของใครเป็นขนาดไหนก็เลือกตามตรงนั้นเลย ของผมเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับแต่ว่าผมปรับไว้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจอผมมันสามารถรันได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะแต่ว่าที่ปรับไว้เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์เพราะว่าเดี๋ยวการ์ดจอมันจะวิ่งเสียงดังไปหน่อยนะครับผมก็เลยปรับไว้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็เล่นสนุกเหมือนกันนะครับและส่วนต่อมานะครับก็คือฝั่งของ ยู ไอ Setting นะครับอันนี้มันจะหมายถึงขนาดของตัว ยู ไอ นะครับ ยู ไอ คือ User Interface นะครับหน้าจอขนาดต่างๆเราจะปรับให้มันมีขนาดพื้นฐานเท่าไหร่นะครับ Default ยู ไอ Setting ก็แนะนำว่าปรับเป็นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปรับใน เอช ยู ดี Layout อีกทีก็ได้นะครับและส่วนด้านล่างสุดนะครับก็คือเรื่องของ Frame Rate นะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมก็จะปรับไว้ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ Limit Frame Rate when client is not active ก็คือให้มัน limit เอาไว้นะครับมันจะทำให้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับทำงานน้อยลงนั่นเองนะครับอันที่สองต่อมานะครับก็คือ Sound Setting Sound Setting ตรงนี้เนี่ยก็คือการปรับระบบเสียงทั้งหมดเลยนะครับอันที่สำคัญใน Sound Setting นะครับผมมองว่ามีแค่ตรง Play Music when Mount นะครับอันนี้คือถ้าเราติ๊กเอาไว้นะครับอันนี้เวลาเราขี่เป็นสัตว์ขี่ของเรานะครับมันจะมีเพลงประจำตัวสัตว์นั้นอยู่ว่าเป็นเพลงแบบไหนนะครับมันก็จะเล่นเพลงตรงนั้นนะครับแต่ในกรณีที่เราไม่ได้ขี่สัตว์นะครับมันก็จะเป็นเพลงของพื้นหลังทั่วไปแต่ถ้าเราติ๊กออกเนี่ยคือมันก็จะเป็นเพลงของแมปนั้นไปเรื่อยๆนะครับจะไม่เปลี่ยนเพลง ส่วนอีกอันนึงนะครับก็คือ Play Sound when Windows is not active ก็คือถ้าเราออกไปหน้าจออื่นนะครับ เข้าไปเข้า YouTube แบบนี้เข้า Google Chrome นะครับ หรือว่าเปลี่ยนสับหน้าจอไปเล่นโปรแกรมอื่น ถ้าเราติ๊กเพลงมันจะดังนะครับ ก็คือมันจะเล่นเพลงของ Final Fantasy ไปด้วย ระหว่างเราไปทำอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าติ๊กออกเนี่ยมันก็จะไม่เล่นเพลงนะครับ ระหว่างที่เราออกไปที่หน้าจออื่น อันต่อมานะครับก็คือ Graphic Setting นะครับ อันนี้จะเป็นค่าการแสดงผลเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เงาต่างๆในเกมนะครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับ จริงๆ อันนี้ไม่ได้มีผลกับการเล่นเกมสักเท่าไหร่นะครับ จะมีผลกับตัวกราฟิกของเราหรือว่าความสวยงามในการเล่นเกมของเรานั่นเอง ก็จริงๆแล้วผมแนะนำว่าให้เลือกตามสมรรถภาพของคอมพิวเตอร์เราจะดีที่สุดนะครับ ตรงนี้ถ้าใครคอมไม่แรงมากก็ลดตรงตัวกราฟิกลงก็ได้นะครับ ปรับให้ไม่โชว์เงาก็ได้นะครับ ปิดไปอ่าประมาณนี้เลย ต่อมาก็คือ Mouse Setting นะครับ เป็นการเซตค่าของเมาส์ของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ที่สำคัญผมก็มองว่ามีแค่ตัว Mouse Sensitive นะครับ ว่าความเร็วเมาส์ของเราเนี่ยเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ ผมก็ปรับไว้ที่ ห้าสิบ นะครับ ตรงกลางพอดี อันนี้แล้วแต่ความถนัดเลย Gamepad Setting นะครับ อันต่อมาสำหรับเพื่อนๆที่เล่นในคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆเสียบจอยเหมือนผมเนี่ยเราสามารถมาเลือกค่าจอยได้นะครับ ว่าจะให้จอยของเราเป็นรูปแบบไหนนะครับ แสดงเป็นกากบาทวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับ Touchpad อ่าก็เป็นจอย PS4 เพราะว่าผมใช้จอย PS4 มาเสียบกับคอมนะครับ เราจะให้มัน auto run โดยการกด แอล หนึ่ง กับเดินหน้าไหมนะครับ เราก็สามารถติ๊กได้ตรงนี้ เราจะให้มันซูมเข้าไปโดยการกด อาร์ สาม ได้ไหมนะครับ เราสามารถติ๊กได้ แล้วก็ถ้าเราอยากเปลี่ยนปุ่มในจอยนะครับ อยากให้จอยมันทำต่างกันก็กดที่ Button Configuration ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกได้นะครับ ตรงนี้ว่าเราจะเปลี่ยนปุ่มเป็นการกดปุ่มแบบไหนนะครับ กดสามเหลี่ยมเป็นอะไร เป็นกระโดด หรือว่ากดสามเหลี่ยมเป็นการเปิด map นะครับ ตรงนี้ผมก็เปลี่ยนของผมไปแล้ว ผมเปลี่ยนเป็นกดสามเหลี่ยมเปิด map นะครับ กดสี่เหลี่ยมเป็นการกระโดดนะครับ อ่า อะไรประมาณนี้เราสามารถมาเลือกได้หมดเลยนะครับ ต่อมาก็คือธีมนะครับ ธีมเนี่ยของเกมนี้มันจะเป็นธีมของ ยู ไอ นะครับ จะมี Dark กับ Light นะครับ จะมี สอง แบบด้วยกัน ก็คือเป็นแบบสีดำกับแบบสีขาว ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ผมก็เลือกว่าเป็นแบบ Dark เหมือนกัน การ Setting ต่อมานะครับก็คือ Other Setting Other Setting อันนี้นะครับก็หลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของการถ่ายรูปในเกมนะครับ เราอยากให้การกดถ่ายรูปในเกมเนี่ยได้ไฟล์เป็นอะไรนะครับ ถ่ายแล้วมันจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ เราก็สามารถเลือกได้หมดเลยตรงนี้นะครับ ที่สำคัญอีกอันหนึงก็คือ language นะครับ ก็คือภาษา เราสามารถเปลี่ยนภาษาใน cutscene ได้นะครับ ของผมเนี่ยผมเลือกไว้เป็น adjust to client ก็คือภาษาอังกฤษนะครับ ผมผมเซตไว้เป็นภาษาอังกฤษตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าใครอยากเปลี่ยนภาษานะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นก็มาเลือกเป็น Japanese ก็ได้นะครับสำหรับการฟัง cutscene อืมและสุดท้ายนะครับก็คือ accessibility setting อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ อันนี้มันจะเหมาะสมสำหรับใครที่อยากปรับสีให้สว่างขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะมันก็จะเปลี่ยนสีไปสำหรับคนที่ตาบอดสีหรือว่าเห็นสีใดชัดกว่าสีใดมากกว่านะครับ แต่ผมก็แนะนำว่าปิดไว้ก็ได้นะครับตรงนี้ มาถึง Setting ตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Character Configuration อันนี้จะค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ จะมีผลกับการเล่นเกมของเราด้วยนะครับ อันแรกนะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยน Swap Mode นะครับ สมมุติว่าถ้าใครเนี่ยเหมือนผมต่อไว้ทั้งเมาส์ทั้งจอยนะครับสองอย่างเลย เราสามารถมากดตรงนี้ได้นะครับ มันจะเป็นการเปลี่ยน Swap Mode การใช้โหมดไปเลยนะครับ แล้วก็ Setting ของทั้งสองโหมดเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเซตไว้ยังไงนะครับโอเคครับผมเรามาดูที่โหมดเมาส์กันเลยดีกว่านะครับ อันแรกนะครับเป็น Control Setting นะครับ มันจะมี ห้า แท็บด้วยกันนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น General Target Filter Character แล้วก็ Mouse ครับผม อันแรกนะครับที่ Movement Setting ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเลือกไว้เป็น Legacy Type นะครับ Camera Base ก็คือมันจะเคลื่อนที่ตาม Camera ของเรานะครับ เรากดหลังมันก็เดินมันมาทางหลังนะครับ กดหน้ามันก็เดินไปข้างหน้า กดขวาก็เดินไปด้านขวา กดซ้ายก็เดินไปด้านซ้ายนะครับแต่ถ้าเราเลือกเป็น Standard Type Character Base นะครับ เวลาเราเดินนะครับ มันจะเดินกดหน้าเดินไปข้างหน้า แต่เวลาเราถอยหลังเนี่ย มันจะเดินถอยหลังแบบนี้นะครับ อ่า แล้วเวลาเรากดซ้ายขวาเนี่ย มันจะเป็นการหันหน้านะครับ ไม่ได้เป็นการเดิน อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ถ้าเอาง่ายเนี่ย ผมมองว่าปรับเป็น Legacy Type น่าจะดีกว่านะครับ ส่วนการกด Activate Standard Type Auto Flight หรือว่า Auto Drive เนี่ย ถ้าเราไม่ติ๊กไว้นะครับ แล้วเราขึ้นไปบนเมาส์นะครับ หรือว่าสัตว์ขี่ของเรา เวลาที่เราบินเนี่ย แล้วเราทำการหมุนนะครับ หมุนหน้าตาของเรา มันก็จะหมุนกลับมาช้าๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราหมุนไปด้านหน้าแบบนี้ มันก็จะหมุนกลับมาช้าๆแบบนี้ แต่ถ้าเราติ๊กนะครับ แล้วกด Apply เนี่ย ถ้าเราหมุนไป มันก็จะพุบกลับมาข้างหลังเราเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งแรกที่ผมเห็นว่ามันแตกต่างนะครับ อืม ส่วนตัวผมผมก็ชอบแบบให้มันหมุนกลับมาช้าๆนะครับ เหมือนกับจะไม่เป็นการหักคอเรานะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับผม ในส่วนต่อมานะครับก็คือ Flying Mount Take Off นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะกด Auto Take Off หรือว่า Manual Take Off นะครับ ก็คือถ้ากดเป็น Manual เนี่ย เราจะต้องกดกระโดด สอง ครั้งนะครับ มันถึงจะ Take Off แต่ถ้าเรากดเป็น Auto ก็คือกดกระโดดแช่เอาไว้นะครับ มันก็กระโดด Take Off ขึ้นมาบินได้เลยนะครับสำหรับการขี่สัตว์ ในแท็บต่อมานะครับก็คือ Target Setting นะครับ ในอันแรกนะครับที่ผมไม่ได้ติ๊กไว้นะครับก็คือ Automatic Lock on Target when เราโจมตีนะครับหรือว่า Initiating Attack เดี๋ยวผมจะลองติ๊กแล้วทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเราติ๊กเอาไว้แล้วเราไปตี monster นะครับ มันจะทำการล็อกเป้าไว้ที่ monster เลย แบบนี้ครับผมมันก็จะมีการล็อกเป้าขึ้นมานะครับ ล็อกหน้าจอเราเอาไว้อ่าแต่ถ้าเราไม่ได้ติ๊กเอาไว้นะครับ ตรงนั้นเนี่ยแล้วเราไปตี monster นะครับ มันก็จะเป็นการตีแบบปกตินะครับ มันจะไม่ได้ล็อกเป้า monster เอาไว้ ซึ่งการล็อกเป้า monster นะครับ มันจะเป็นการปรับให้เราไปเดินแบบ Standard Type นะครับ หรือว่าแบบที่ตัวละครเราจะเดินถอยหลังนะครับ อ่า แบบนั้นเลย อันต่อมานะครับก็คือ automatic face target when using action นะครับ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเราไปโจมตี monster แล้วเนี่ย ทุกครั้งที่เราใช้ท่าใส่ monster ตัวเรานะครับ มันจะหันหน้าไปทางนั้นเลยนะครับ ก็คือเราจะสามารถใช้ท่าได้ต่อเนื่องนะครับ ก็ผมแนะนำว่าติ๊กไว้ก็ได้นะครับ Enable auto target when no target specified นะครับ มันจะทำการเลือก target ให้เราเองนะครับ อันนี้ก็คือ auto target เลย ในกรณีที่เราไม่ได้เลือกอะไรนะครับ Disable targeting of pet and minion when in battle นะครับ สมมุติเราอยู่ในการต่อสู้นะครับ อยู่ในโหมดต่อสู้เนี่ย เราจะไม่สามารถติ๊กตัวสัตว์เลี้ยงของเรา หรือว่า minion ของเราได้นะครับ อันนี้ก็ติ๊กไว้ก็ได้ จะทำให้เราไม่รำคาญนะครับ เวลาเราเลื่อน target เลื่อนเป้านะครับ มันจะไม่ target ตัวสัตว์เลี้ยงของเรา และอันสุดท้ายนะครับ Switch Target Circle to Target Selection นะครับ อันนี้หมายถึงว่าในกรณีที่เราเปลี่ยนไปเล่นเป็นโหมดจอยนะครับ มันจะสามารถเลื่อนวงกลมไปที่ Target ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ select ไป แต่ว่าถ้าเราติ๊กเอาไว้เนี่ย ก็คือมันจะไม่มีวงกลมขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ในกรณีนี้ถ้าเราไม่ติ๊กไว้นะครับ แล้วเราเลื่อน Target กับจอยนะครับ มันจะเป็นการเลื่อนวงกลมไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราจะเลือก Target เนี่ย เราจะต้องกด selection นะครับ โดยการกดตัวที่เรา select เอาไว้อ่าถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลื่อนไปตัวที่สอง เราก็ให้กด selection นะครับ แต่ว่าถ้าเราติ๊กเอาไว้ มันจะไม่มีวงกลมขึ้นมานะครับ ก็คือ target เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องกด select นะครับ แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนนะครับ อันนี้แต่ผมมองว่าไม่ติ๊กไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำงานได้ค่อนข้างดีเหมือนกัน ในกรณีที่เราเล่นไป healer นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากจะใส่แค่ skill ครั้งเดียวนะครับ แล้วเรากลับไป heal ตัวแท้งของเรา ใช้วิธีนี้ก็ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับต่อมานะครับ target type วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เป็นว่าเราจะ target type แบบไหนนะครับ เป็น ignore def นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ cone ผมก็เรียกว่าเป็นแบบ cone เอาไว้นะครับ หรือว่าเป็นแบบทรงกรวย ต่อมาก็คือ target display setting นะครับ มันจะมี highlight potential target นะครับ ต่อมาคือ display target ring นะครับ display target line แล้วก็ display target aggro นะครับ target ring เนี่ยก็คือวงรอบๆศัตรูนะครับ ถ้าเราไปติ๊กแล้วเราเอาออกเนี่ย เราก็จะไม่มีวงขึ้นมานะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ติ๊กเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกับอาชีพที่ต้องใช้ positioning นะครับ ในกรณีที่มันบอกว่าเราต้องตีข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็คือในส่วนที่ไม่มีเส้นนะครับ ตรงนี้หมายถึงด้านหลังนะครับ แล้วก็หมายถึง rear ถ้าเขาเขียนไว้ว่า rear หมายถึงตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเขาเขียนไว้ว่า flank flank แปลว่าข้างๆ ก็คือตรงที่มีเส้นนะครับ อ่า นี่มันจะเป็นการแบ่งตำแหน่งของศัตรูนะครับ ดี พี เอส บางตัวนะครับ มันจะมีผลให้แรงกว่านะครับ อย่างเช่น Monk ซามูไรเนี่ย มันจะมีผลให้ตีแรงกว่า ถ้าไปตีข้างหลัง ตีแรงกว่า ถ้าไปตีด้านข้าง อะไรประมาณนี้ครับผม ถ้าเราติ๊กออกเนี่ย เราก็จะไม่เห็นวงกลมนะครับ ส่วนอันแรกเนี่ยก็คือ Highlight Potential Target นะครับ ถ้าเราติ๊กไว้แล้วเราเอาเมาส์ไปชี้ที่ monster นะครับ มันก็จะเป็นการ highlight monster ขึ้นมาเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราติ๊กออก มันก็จะไม่มีการไฮไลท์ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ติ๊กเอาไว้นะครับ ต่อมาก็คือตรงฟิลเตอร์นะครับ ถ้าเราติ๊ก enable เอาไว้นะครับ ในการเล่นแบบจอยเนี่ย มันจะเป็นการปรับว่าถ้าเราปลดอาวุธออกมา หรือว่าไม่ปลดอาวุธออกมาเนี่ย เราจะสามารถติ๊ก target แบบไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่าการเล่นแบบจอยเนี่ยเราไม่สามารถเลื่อนเมาส์ไปติ๊กได้ใช่ไหมครับ ถ้าเรา ไม่ได้ปลดอาวุธออกมานะครับแล้วเราติ๊กไว้หมดเลยเนี่ยเวลาเรา cycling ตัววงกลมของเรานะครับมันจะทำการ cycle ไปหมดเลยนะครับทั้งตัวเราเองรวมไปถึงตัวศัตรูด้วยนะครับจะเห็นว่ามันจะมาติดอยู่ที่ตัว minion ของผมด้วยนะครับมันก็จะไปหมดเลยเพราะเราเต้นติ๊ก minion ของเราไว้ด้วยแต่ถ้าเราเอาอาวุธออกมานะครับแล้วตรงนี้เนี่ยด้านขวาผมหมายถึงว่าเราจะติ๊กแค่จำนวนศัตรูไว้เท่านั้นนะครับแค่ enemy แล้วเรา scrolling ไปเนี่ยมันจะไม่มาที่ minion ของเราแล้วนะครับเวลาเราปลดอาวุธเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็แนะนำว่าให้ติ๊กไว้ก็ได้นะครับสำหรับฝั่งฟิลเตอร์เลือกเป็นแบบปลดอาวุธแบบหนึ่งไม่ปลดอาวุธแบบหนึ่งนะครับถ้าปลดอาวุธก็ให้เลือกแค่ enemy ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครเล่นเป็น healer เนี่ยก็อาจจะมี party member ด้วยก็ได้ในกรณีที่เราจะต้องไปติ๊กที่ตัวแทงนะครับอะไรแบบนี้เลยในแท็บถัดไปนะครับก็คือ Character Setting นะครับแท็บนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความสวยงามนะครับ Display Headgear นะครับอยากให้เห็นหมวกไหมนะครับถ้าเราใส่หมวกเอาไว้นะครับแต่ว่าหมวกมันบังหน้าเราเราไม่อยากให้มีหมวกเนี่ยเราก็มาติ๊กที่ Display Headgear นะครับถ้าเราติ๊กก็คือมันจะโชว์หมวกนะครับไม่ติ๊กก็คือเอาหมวกออกไปนะครับและอีกหนึ่งอันที่สำคัญนะครับก็คือ Auto Sheath Weapon when it's not in battle นะครับอันนี้แปลว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในการต่อสู้แล้วเนี่ยจะให้เราทำการเก็บอาวุธโดย auto ไหมนะครับก็ติ๊กไว้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้ตีมันก็จะเก็บอาวุธอัตโนมัติเลย และด้านล่างต่อมานะครับก็คืออีกหนึ่งอันที่สำคัญนะครับ Battle Effect Setting นะครับอันนี้คือการปิดเปิดเอฟเฟกของสกิลต่างๆนะครับเวลาเราไปต่อสู้อันแรกคือ Own ก็หมายถึงของเรานะครับจะให้โชว์ขนาดไหนนะครับโชว์แบบมี limit หรือว่าไม่โชว์เลยก็ได้นะครับส่วนของในปาร์ตี้นะครับหรือว่าเป็นของผู้เล่นอื่นใน พี วี พี นะครับแต่ส่วนตัวผมผมก็เปิดโชว์ไว้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมองว่ามันดูยากนะครับผมก็แนะนำว่าให้เปิดของคนอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ของเรานะครับในปาร์ตี้เป็น show limit มันจะไม่โชว์เอฟเฟกของคนอื่นนะครับการร่ายการชาร์จแต่มันจะโชว์พวก เอ โอ อี ให้เราเห็นนะครับและหน้าสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของเมาส์นะครับการติ๊กเมาส์นะครับตรงนี้ผมมองว่ามีแค่อันเดียวเลยที่สำคัญก็คืออันแรกนะครับ enable click on self นะครับมันจะถามว่าเราจะคลิกตัวเองได้ไหมนะครับก็ถ้าติ๊กไว้เราจะสามารถคลิกที่ตัวเองได้นะครับแต่ว่าถ้าเราติ๊กออกเราจะคลิกตัวเองไม่ได้นะครับคลิกยังไงก็คลิกไม่ได้นะครับต้องติ๊กเอาไว้นะครับถ้าเราจะ target ตัวเองและ setting ตัวต่อไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากเหมือนกันนั่นก็คือ item setting นะครับมาที่อันแรกเลยนะครับก็คือ inventory setting นะครับก็คือตัว I ของเรานะครับเปิดขึ้นมาจะเห็นว่ามันคือ inventory หรือว่ากระเป๋าเก็บของของเรานั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าตอนแรกนะครับเริ่มเล่นเกมเลยมันเป็น normal มันจะโชว์แค่อันเดียวครับผมแล้วมันจะมีแท็บขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือมันจะมี สี่ หน้านะครับในความเป็นจริง ถ้าเราเลือกเป็น expanded นี่มันจะเปิดเป็น สอง หน้าให้เรานะครับอ่าเป็น สอง หน้าแบบนี้ เราสามารถเลือกได้ แต่ถ้าเราเลือกเป็น open all นะครับมันก็จะเปิดทั้ง สี่ หน้าของเราออกมาให้เลยนะครับประมาณนี้เลยครับผมอืมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบไหนก็ลองไปเลือกกันดูนะครับผมก็ชอบแบบเป็น Expanded นะครับ เปิดออกมา สอง หน้า และต่อมานะครับตรงนี้ก็คือ store all newly obtained item in Armory Chest นะครับ Armory Chest ของเราเนี่ยก็คือช่องเก็บพวกอุปกรณ์การสวมใส่ของเรานะครับ ถ้าเรากด Ctrl I ขึ้นมานะครับ จะขึ้น Armory Chest มา ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราได้ของใหม่มานะครับ drop มันจาก dungeon มันจะเข้ามาอยู่ใน Armory Chest เลย เพราะว่าเราติ๊กตรงนี้เอาไว้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ติ๊กตรงนี้เอาไว้ปุ๊บ ของทั้งหมดนะครับ มันจะมาอยู่ใน Inventory อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าชอบแบบไหนผมก็ติ๊กเอาไว้ปกตินะครับ จะให้เข้ามาอยู่ใน Armory Chest เลย แต่ถ้าใครมองว่าจัดการยากนะครับ ผมมองว่าก็ติ๊กออกก็ได้นะครับ มันจะได้ไปอยู่ใน Inventory ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะใส่อันไหน แล้วก็ค่อยเอาจาก Inventory นะครับมาใส่ไว้ใน Armory Chest แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวเรานะครับ และหน้าต่อมานะครับก็คือเรื่องของ ยู ไอ Setting นะครับ อันแรกนะครับก็คือ Main Menu นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็น Mouse Mode หรือว่าเป็น Gamepad Mode นะครับ ถ้าเราเลือกเป็น Mouse Mode เอาไว้นะครับ มันก็จะมีไอตัวนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ ตัวด้านขวาเนี่ยก็คือตัว Manual นะครับ เมนู Manual แต่ถ้าเราเลือกเป็น Gamepad Mode ไว้นะครับ มันก็จะไม่โชว์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ต่อมาก็คือ Map Setting นะครับ Map Setting นะครับ ตรงที่ผมมองว่าสำคัญเลยก็คือตรง Font Size นะครับ มันจะเป็นการเปิด Map ขึ้นมาเห็นไหมตอนแรกนะครับมันจะเป็นประมาณนี้แบบ Standard ถ้าใครมองไม่เห็นก็ปรับเป็นขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ มันจะมีตัวอักษรที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ผมก็ปรับไว้เป็น Standard นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Transparency นะครับ ก็คือตัว Map ว่าจะให้มีความหนาบางขนาดไหน จะมองเห็นชัดขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวผมผมก็ปรับ transparency เป็นศูนย์ไปเลยนะครับ ก็คือปิดเปิดปกติธรรมดาเลย ส่วนด้านล่างตรงนี้ต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องของปุ่มช่วยเหลือนะครับ จริงๆ เราไม่ต้องติ๊กไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเราเข้าใจตัวเกมหมดแล้วนะครับ ก็ติ๊กออกไปก็ได้นะครับ ถ้าเราติ๊กออกไปเนี่ย เราเอาเมาส์ไปชี้ตรงไหนนะครับ มันก็จะไม่ได้ขึ้นบอกเลยว่าสกิลนี้ทำอะไร ไอเทมนี้ทำอะไรนะครับ เราชี้ที่ไอเทมมันก็ไม่ได้ขึ้นบอกเลยนะครับ แต่ถ้าเราติ๊กเอาไว้ อ่ะ item help ก็จะขึ้นมานะครับสำหรับไอเทม ส่วนด้านล่างเนี่ยก็คือ display action help เนี่ยคือข้อมูลของตัวสกิลของเรานะครับ ถ้าเราจำสกิลไม่ได้เราก็ติ๊กไว้ก่อนก็ได้นะครับ จะได้อ่าน แต่ถ้าเราจำสกิลได้แล้วเราติ๊กออกก็ได้นะครับ ครั้งหน้าที่เรามาชี้ที่สกิลเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องอ่านแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ display name ตรงนี้กันดีกว่านะครับ display name setting เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สี่ หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ เป็น own ก็คือของตัวเราเองนะครับ other ก็คือของผู้เล่นอื่นนะครับ เอ็น พี ซี ก็คือ เอ็น พี ซี ในเกมนะครับว่าจะให้โชว์ชื่อยังไง และสุดท้ายก็คือ general นะครับอ่ะเรามาดูกันที่ฝั่งของ own นะครับ อันนี้ก็หมายถึงชื่อของเรานะครับ companion ของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ display setting อันแรกเนี่ยมันจะบอกว่าจะให้มันโชว์ชื่อขึ้นมาตอนไหนนะครับ ถ้าเราติ๊กไว้ที่ always มันจะมีชื่อของเราติดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้าใครมองว่ามันรกหูรกตานะครับ ก็ไปติ๊กออกก็ได้นะครับ เป็น when target หรือว่าไม่ต้องโชว์เลยก็ได้นะครับ ถ้าเราติ๊กที่ตัวเราเอง มันก็ไม่ได้โชว์ชื่อเราขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่เป็น when target นะครับ ถ้าเราใส่เป็น when target เราไปติ๊กที่ตัวเรา มันก็จะโชว์ชื่อเราขึ้นมานะครับ แล้วกรณีที่สองเนี่ยก็คือจะให้โชว์ชื่อยังไงนะครับ full name เลย หรือว่าเป็นแค่ surname นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น Forename อย่างเดียวนะครับ เป็น P MattMass อ่าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับก็คือ Title Display Setting นะครับ อันนี้เป็นเหมือนฉายาของเราของผมผมใส่ไว้เป็น The Gear of Change นะครับ จะให้โชว์หรือไม่นะครับ ถ้าโชว์มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่โชว์ก็กดปิดไปก็ได้นะครับ ก็clean ดีเหมือนกัน และอันสุดท้ายนะครับก็คือ เอช พี bar ของเรานะครับ หรือว่าหลอดเลือดของเรานั่นเอง จะให้มันโชว์ตอนไหนนะครับ อันแรกก็คือโชว์ตลอดเวลานะครับ หลอดเลือดของเราจะอยู่บนหัวตลอดเวลาเลย อันที่ สอง ก็คือระหว่างอยู่ใน Battle นะครับ ถ้าเราไปต่อสู้กับมอนปุ๊บ มันก็จะขึ้นมานะครับ หรือว่าอย่างที่ สาม ตอนที่เลือดเราเนี่ยน้อยกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเรามีเลือดลดลง มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับสำหรับ เอช พี bar และสุดท้ายก็คือไม่จำเป็นต้องโชว์นะครับ แล้วแต่ว่าอันนี้ใครจะชอบแบบไหนนะครับ แล้วจริงๆ แล้วอันนี้เนี่ยมันสามารถ apply ได้กับทุกอย่างเลยนะครับ มันก็คือเหมือนกันเลย display name setting นะครับ เอช พี bar setting ทั้งของเพื่อนเรานะครับ ของ เอ็น พี ซี นะครับ จะให้ติ๊กขึ้นมาตอนไหนนะครับ โชว์เลือด เอ็น พี ซี ไหม โชว์ชื่อ เอ็น พี ซี ไหมนะครับ โชว์อย่างไรนะครับ อ่า อันนี้ก็ลองปรับกันดู หัวข้อต่อมานะครับก็คือ Hot Bar Setting อันนี้เนี่ยผมได้เคยอธิบายไว้แล้วนะครับในเรื่องของ Hot Bar เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ทางฝั่งของ Hot Bar ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะจัด Hot Bar นะครับก็สามารถคลิกดูคลิปนั้นได้เลยนะครับอ่าผมได้อธิบายไว้อย่างลึกซึ้งแล้วนะครับในคลิป Hot Bar อันนั้น และสุดท้ายนะครับก็คือ Log Window Setting นะครับอันนี้มันหมายถึงช่องพูดคุยของเรานะครับหรือว่า Log Window ของเรานั่นเองนะครับเราสามารถปรับไซส์ของ Log Window ของเราได้นะครับอยากให้ตัวหนังสือเล็กใหญ่ขนาดไหนนะครับเรามาปรับไซส์ฟอนต์ของเราได้ตรงนี้เลยนะครับในหน้าต่อมานะครับที่ Log Detail ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น General นะครับ Battle Event นะครับมันหมายถึงช่องล็อกของเราตรงนี้นะครับสามช่องเนี่ยมันจะ Display หรือว่าโชว์คำต่างๆนะครับต่างกันเราสามารถเลือก font size ได้นะครับจะให้ล็อกมี transparency ไหมนะครับจะให้ชัดเล็กน้อยขนาดไหนนะครับเราสามารถปรับได้หมดเลย และสุดท้ายนะครับก็คือเสียงเตือนนะครับ notification sound ถ้ามีคนกระซิบเรามาหรือว่า tell เรามาเนี่ยจะให้เสียงเป็นยังไงนะครับเราสามารถมาปรับเสียงตรงนี้ได้นะครับมีทั้งหมด สิบหก แบบด้วยกันนะครับก็เลือกกันเลยตามใจชอบเลยนะครับและอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สำคัญแต่ผมคิดว่าน่าจะทำเป็นคลิปแยกออกไปอีกหนึ่งอันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของ เอช ยู ดี Layout นะครับหรือว่าการจัดหน้าจอต่างๆของเรานั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเปิด เอช ยู ดี Layout ของเราขึ้นมานะครับมันก็จะมีความยิ่งใหญ่แบบนี้เลยนะครับทุกอย่างหน้าจอ interface ของเราเนี่ยเราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับขนาดเล็กใหญ่ขนาดไหนนะครับรวมไปถึงจะโชว์อะไรบ้างไม่โชว์อะไรบ้างนะครับทำให้clean มากน้อยขนาดไหนจะให้ถนัดตาเราในการเล่นนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกออกมาเลยนะครับเพราะว่ามันน่าจะยาวเหมือนกัน และสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ Keybind นะครับปุ่ม Keybind เนี่ยถ้าเพื่อนๆเล่นกับคีย์บอร์ดนะครับมันจะมี Keybind ขึ้นมา อันนี้ก็คือการเซตปุ่มของเรานั่นเองนะครับปุ่มทั้งหมดทั้งมวลของเราเลย จะถูกลงมาอยู่ตรง Keybind นะครับจริงๆ อันนี้เนี่ยผมควรจะพูดเข้าไปในเรื่องของ Hotbar เนาะแต่ผมไม่ได้พูดเข้าไปอ่ะเราจะพูดตรงนี้นิดหน่อยแล้วกันนะครับมันจะมี movement นะครับอันนี้จะเป็นการเดินหรือว่าการเคลื่อนที่ของเรานะครับทั้งการวิ่งนะครับกดวิ่ง auto run นี่คือการกดวิ่งนะครับว่าจะให้เราใส่ไว้ที่ปุ่มไหนอันนี้ผมก็ใส่ไว้ที่ปุ่มของเมาส์นะครับด้านข้างของเมาส์ก็กดวิ่งได้เลย targeting นะครับอันนี้ก็คือการล็อกเป้านะครับผมใช้ตัวแท็บในการล็อกนะครับและหนึ่งอันที่สำคัญก็คือ hotbar นะครับเราสามารถมาเซตตรงนี้ได้หมดเลยนะครับว่า hotbar ที่ หนึ่ง ของเราเนี่ย มีทั้งหมด สิบสอง ช่องจะให้เป็นอะไรบ้างนะครับ ของผมผมก็เซตไว้เหมือนครั้งที่แล้วที่ผมได้บอกไปนะครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ Z X C V นะครับ ประมาณนี้เลย Hotbar ที่สอง Hotbar ที่สามนะครับ มีทั้งหมด สิบ Hotbar เราสามารถมาเซตได้หมดเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการ setting ปุ่มต่างๆ แล้วก็ระบบต่างๆในเกมนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ลองไปประยุกต์ปรับใช้กันดูนะครับ อาจจะมีบางส่วนที่ผมได้ตกหล่นลงไปนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยใช้ฟังก์ชันนั้นเหมือนกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีอะไรอยากเสริมเนี่ยก็มาเสริมไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาแชร์ความคิดเห็นกัน มาแชร์ความรู้กันนะครับ วันนี้ MattMass ก็ต้องขอตัวก่อนอีกครั้งแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ